สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าระบายจากแนวทางของวันจันทร์ 24 เดือน 11จะพฤศจิกา2568จ้าสำหรับแนวทางฮั่งเส็งวันที่ 21 วันศุกร์ที่ผ่านมา แนวทางของเฮาจะรอบเช้าเด่น6กับ5ผลของรอบเช้า 0 2 0 2 8 2 9 2 บน 2 ล่างกันเลยทีเดียว สำหรับรอบบ่ายให้8กับ7ผลของรอบบ่าย002ล่าง5 5 2เดินดีมีแต่2เสายันบ่ายเลยแถม รอบบ่ายล่างก็มาเบิ่น5 5อีกเนาะแนวทางสลับจากมื้อนี้มาอยู่แต่สลับเช้ามาออกบ่ายเต็มๆบ่ายมาออกเช้าเต็มๆเลยเนาะ โอ้ฮั่งเส็งช่วงนี้แม่จับทางยากคัก มาได้แบบกระปิดกระปล่อยเนาะฮั่งเส็งช่วงนี้ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาจ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้รอบเช้าเลขเด่นให้1กับ0วิ่งลูดจ้าจับคู่เด่น1รอบเช้า เช้ากับบ่ายมื้อนี้ก็1ซน1 8 9 1 5 1 2 1 0รอบบ่ายให้เด่น2กับ1 1โซนจ้า2 4สำหรับเด่น1รอบบ่าย1 2 1 5 9 8 1 0ละกัน สำหรับแนวทางโตเน้นของเฮาจะสำหรับฮั่งเส็งมือนี้ รอบบ่ายเน้น 1 2 1 0 2 9 2 7 0 9 0 5รอบเช้า19กับ15 โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้มื้อแรกเนาะขอให้มาปังๆเด้งๆเต็มๆเช้าบ่ายบนล่างละกันจ้าเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจะมีตัวหมักคอยตามจะบ่มีตัวหมักสามารถ ปล่อยผ่านได้จะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า